สวัสดีครับ วันนี้มาดูประเพณีนะครับตักบาตรวันออกพรรษานะครับของวัดบ้านกรวดนะครับ ของ วันที่สามสิบตุลาคมนะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เริ่มต้นที่ตักบาตรนะครับ
อ่าตอนนี้นะครับ อ่าที่
ครับนี่ก็ กำลังเริ่มนะครับที่จะทำการตักบาตรนะครับ
เริ่ม อ่า
ของวัดบ้านกรวดนะครับนี่
ประธานสงฆ์
เป็นประเพณีที่สืบทอดยาวนานนะครับ
อาจารย์
ของวัดบ้านกรวดโดยตรงนะครับ
คุณพุทธ
ครับ ครับก็จะมี นำหน้าด้วยการที่กระบวน ครับนี่คือกระบวนนะครับ เริ่มตักบาตรเทโวโรหณะนะครับของวัดบ้านกรวดนะครับ โดยพระภิกษุ จำพรรษาที่วัดบ้านกรวด ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดรูปนะครับ นำโดยท่านเจ้าคณะ ตำบลปราสาทนะครับพระอธิการวินัยขันติโรนะครับ ครับนี่ก็ ขบวนนะครับ ตักบาตรเทโวช่วงเช้านะครับนี่ช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับนี่ นะตอนนี้นะครับ ครับนี่ กระบวนนำหน้านะครับ ของวัดบ้านกรวดนะครับ ตักบาตรเทโวนะครับ ครับนี่คือช่วงเช้านะครับ ในการทำบุญตักบาตรเทโวนะครับของวัดบ้านกรวดนะครับ ครับนี่คือ รอบสระนะครับ พี่น้องเยอะมากครับมาร่วมบุญ ในการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ครับนี่คือ ที่ทำบุญตักบาตรนะครับ เทโวของวัดบ้านกรวดนะครับ ครับ มาเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ ของวันที่สามสิบ ตุลาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ที่ทำบุญตักบาตรเทโว นะครับ ของวัดบ้านกรวด ครับนี่คือนะครับ งานทั้งท่านผู้ใหญ่ก็มาด้วยนะครับ ครับนะครับแล้วก็ นี่ครับมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับที่รอ ทำบุญ ตักบาตรเทโวนะครับของวัดบ้านกรวดนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มตักบาตรมายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ยังอยู่เยอะครับ ก็ เป็นประเพณีที่ สืบสานวัฒนธรรมมา ยาวนานนะครับในการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ โอ้นะครับขบวนนะครับ ก็ รอบสระน้ำก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามร้อยเมตรนะครับ รอบสระน้ำที่ตักบาตรวันนี้นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศของ ตักบาตรเทโวนะครับที่ วัดบ้านกรวดครับ ประจำปีสองห้าหกหกนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามสิบตุลาคมนะครับ
ครับ มีโอบางขบวน โดยเวียนเยอะ วัด
วางแค่หอยไปรถโมตาม
วันที่สามสิบตุลา
เอก นี่นี่วางตรงนี้แหละพี่มัด หนักระวางนี่เลยเอาถุงใหม่ไป
เดือนสิบเอ็ดปี
พี่ก็ยกขึ้น ตรงนี้แหละเดี๋ยวรถมาก่อนแล้วค่อยยกขึ้น
เยอะรู้เมียนโม
สูงสูงสูง
ยี่สิบ
เด็กไว้นี่
หก คู่ อาโมบางคน แล้วนะครับ ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ขึ้นมาถวาย พระอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกันกับพระฉัน ที่ เวียน เตียง สบายตัว ทุกคน ให้เตรียมตัว สุดท้าย การทุกคน ทุกคน พอ